ทุกคนทุกคนดูบรรยากาศสินะฮะอันนี้คลองสองนะฮะโอ้ยจะมีร้านค้าตลาดนัดเล็กๆจ้ะตรงนั้นจะเป็นขาหมูโกหลิวจะเป็นออกก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะตรงเนี้ยที่สวยๆนั่งอยู่บนแพอุ้ยตายแล้วเศรษฐีชาไทยเดี๋ยวต้องเข้าไปชิมซะหน่อยละอุ้ยเศรษฐีชาไทยกินแล้วเป็นเศรษฐีหรือเปล่าจะลูกดูสิโอ้ยตายแล้วเขาทำไมจะปล่อยเซงแล้วล่ะเหรอ
ไปทำงานประจำกันนะคะก็เลยไม่มีเวลา
อ๋อก็จำจะเซงออกจากนั้นต้องถ่ายถ่ายลงเชียร์ไปเลยนะคะเชียร์ไปเผื่อใครจะเซงมาเลยค่ะนี่จ้ามีน้ำน้ำดื่มน้ำดื่มเมนูเมนูจะเซงบงกชแปดจ้ะทุกคนอ่ะใครสนใจจะเซ้งร้านอยากจะมาอุดหนุนชานมเศรษฐีชาไทยชาไทยแท้นะครับทุกคนเมนูเมนูแอปเปิลแอปเปิลโซดาชาเย็นชานมไต้หวันมีหมดจ้าทุกคนคลองสองนะคะอยู่ใกล้กับอันนี้วัดทับทิมแดงแล้วก็ตรงนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือโกหลิวแล้วก็ขาหมูอร่อยมากวันก่อนมากินเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตรงนี้จะมีก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเรือนายพงนายพลบรรยากาศตรงนี้เป็นหมู่บ้านพาเลทเดอะพาเลทนะฮะทุกคนนี่จ้ะบรรยากาศเช้าๆตรงนี้ก็จะเป็นตลาดแล้วนะเนี่ยช่วงเปิดตลาดฟรีค่าล็อกสองเดือนอ่ะใครสนใจแต่ตรงนี้ก็คือเศรษฐีชาไทยจ้ะทุกคนนะฮะนี่จ้ะนี่เราจะชิมกันนะจ๊ะทุกคนนี่คลองนี่คลองคลองแอนเนาะคลองสองหรือคลองแอนคลองสองพอคลองแอนมันจะต้องอีกอีกอีกนั่นหนึ่งนี่คลองสองจ้ะทุกคนคลองสองตรงไปนี้ก็จะไปเอ่ออะไรอะรังสิตนครนายกจะมีเป่าตุงกุ้งย่างย่านนู้นแล้วก็มีร้านอาหารใต้เดินไปอีกนะอีกหลายกิโลเลยนะฮะร้านเอ่อครัวครัวยายมอนเออครัวยายมอนตรงนู้นก็อร่อยนะฮะก็ไปได้เลยตรงไปที่แล้วกลับไปทางนี้ไปตลาดไทยได้จากทุกคนตลาดทงตลาดไทยไอยราอย่างเงี้ยนะฮะทุกคนแล้วก็จะมีรีส่งรีสอร์ทริมน้ำแต่ตรงนี้คือบงกชแปดนะฮะชอบตรงเนี้ยเวลาเราปั่นจักรยานหรือขับรถผ่านตรงนี้เราเห็นวิวทิวทัศน์ปงปลาสดๆแล้วก็นี่มีชานะฮะเศรษฐีชาไทยนะฮะทุกคนอ่ะมีขนมด้วยนี่จากตลาดแม่บ้านนะจ๊ะทุกคนเปิดพื้นอ่ะเปิดแล้วแต่ปรับปรุงพื้นที่แต่นี่คือชาเศรษฐีจ้ะเศรษฐีชาไทยสาขาคลองสองทุกคนยิ่งมาเย็นๆนี้ตรงนี้ร่มรื่นมากเลยทุกคนเนี่ยฮะข้าวขาหมูขาหมูโกหลิวก๋วยเตี๋ยวนะฮะตรงนี้อร่อยมากเขาบอกแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมีหมู่บ้านอ๋อตรงนี้จะเป็นคราฟนะฮะคราฟร้านคราฟนะฮะร้านอาหารคราฟจะอยู่ตรงนี้คราฟแมนแอนด์บาร์นะฮะเดี๋ยววันไหนเราจะไปกินร้านอาหารนั้นด้วยนะวัดทับทิมแดงนะฮะนี่จ้ะบรรยากาศนะมีมะม่วงให้ด้วยลูกว่าไงตัวเอง นี่บงกชแปดนะคะแล้วก็บงกชสิบจะเป็นเอ่อแหล่งธุรกิจแห่งใหม่นะฮะซึ่งกำลังเติบโตเลยบงกชสิบจะมีโรงโรงโรงเรียนนะฮะโรงเรียน นู่นนี่นั่นกวดวิชาสอนพิเศษประมาณอย่างเงี้ยจ้ะ อ่ะลงคลิปนี้ก่อนทุกคนจ้ะบงกชแปดมุคลองหลวงคลองสองนะฮะตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงไล่ไปเรื่อยๆแล้วคลองสองคลองสามไปอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยถัดๆไปนะทุกคนบรรยากาศน่าอยู่มากอิจฉาคนแถวนี้เนาะรอบๆแถวเนี้ยมันจะเป็นทำมาหากินก็ได้มีทิวทัศน์มีวงมีวัดมีโรงเรียนมีรีสอร์ทนี่ข้าวขาหมูมีโกหลิวแล้วก็มีชาไทยเศรษฐีชาไทยทุกคน นี่นะฮะเดี๋ยวเราลงคลิปนี้ก่อนแล้วก็มาต่อกันคลิปหน้านะคะ อี พี สองจ้า นี่จะได้แล้วเรารับไปเลยที่น่าทานมากๆเลยเนี่ยสิทุกคน น่าทานมากเลยจ้ะ นี่จะเราก็เดินออกมาก็จะเห็นเลยละ เห็นไหมบรรยากาศคึกคักหมู่บ้านก็กำลังจะสร้างเสร็จไก่ย่งไก่ย่างขนมปลากิมไข่เต่าแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นซอยสิบข้ามสะพานไปหมู่บ้านวังทองใช่ไหมวังทองนั้นเออ แล้วก็ย้อนกลับมาก็จะเป็น ทิวทัศน์ จ้ะทุกคน เดี๋ยวฝากลงคลิปนี้ก่อนนะครับ